สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ENJOY SPOILER และคลิปนี้เราจะมาสปอยหนังเรื่อง Don't Look Away แต่ก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง ENJOY SPOILER นะครับ สองพี่น้องซาวาน่าและจิมกำลังเถียงกันอยู่ว่า ใครจะเป็นคนทำงานบ้าน ที่พ่อของพวกเขาได้สั่งให้ทำในระหว่างที่พ่อไม่อยู่ซาวาน่าได้บอกให้จิมไปตัดสนามหญ้าเพราะว่าเธอก็ทำงานบ้านไปหลายอย่างแล้ว แต่จิมก็บอกว่าเขาออกไปตัดสนามหญ้าไม่ได้ เพราะฝนกำลังจะตก ซาวาน่าก็เลยเดินไปดูที่หน้าต่าง แต่เธอก็ไม่เห็นว่าฝนจะตกตรงไหน แต่แล้วซาวาน่าก็สังเกตเห็นว่า มีใครคนหนึ่ง ยืนอยู่ที่สนามหญ้า แต่งตัวแปลกประหลาด และเอาแต่จ้องมาที่เธอ ซึ่งนั่นก็สร้างความประหลาดใจให้กับซาวาน่าเป็นอย่างมาก ว่าใครมายืนอยู่ตรงนั้น ในตอนนั้นเอง พ่อก็โทรมาหาซาวาน่าและบอกว่าพ่อจะกลับไปถึงที่บ้านช้าหน่อย ซาวาน่าก็ถามว่าพ่อจะกลับมาตอนไหน เพราะตอนนี้มีใครก็ไม่รู้แต่งตัวแปลกๆมายืนอยู่แถวบ้าน และเอาแต่จ้องมาที่เธอ พ่อก็เริ่มสงสัยและถามซาวาน่าว่าคนที่มายืนจ้องเธอนั้น รูปร่างหน้าตาเป็นยังไง ซาวาน่าก็เล่าให้พ่อฟังว่า เขาใส่สูทดำขาดๆเยินๆสวมถุงมือ ใส่โม่งคลุมไว้ทั้งหัว พร้อมกับพันโซ่ไว้อีกที เห็นแค่ตรงลูกตา พ่อก็ถามว่ามันยืนอยู่เฉยๆ ไม่ทำอะไรนอกจากแค่จ้องมาที่ซาวาน่าใช่ไหม ซาวาน่าก็ตอบว่าใช่ พ่อก็เลยบอกให้ซาวาน่าตั้งใจฟังพ่อให้ดี และทำตามในสิ่งที่พ่อกำลังจะบอก พ่อได้เน้นย้ำว่าให้ซาวาน่ามองไปที่มันเท่านั้น ห้ามมองไปทางอื่นเด็ดขาด และพ่อจะรีบกลับบ้านไปให้เร็วที่สุด ซาวาน่าก็ถามว่าทำไมพ่อถึงบอกให้เธอทำแบบนั้น และนี่มันคือเรื่องอะไรกันแน่ พ่อก็บอกว่าตอนนี้แค่ทำตามที่พ่อบอก และเมื่อพ่อกลับไปถึงบ้านพ่อจะเล่าให้ฟัง และพ่อก็สั่งให้ซาวาน่าบอกจิมให้ไปล็อกประตูบ้านไว้ด้วย แล้วพ่อก็วางสายไป ปล่อยให้ซาวาน่ามึนงงว่านี่มันคือเรื่องอะไร แต่ซาวาน่าก็ทำตามที่พ่อบอก เธอจ้องมองไปที่มันอยู่อย่างนั้น แล้วเธอก็ตะโกนบอกให้จิมไปล็อกประตูบ้าน แต่จิมกลับมาหาซาวาน่าและมาพูดจายียวนกวนประสาทเธอ ซาวาน่าก็บอกให้จิมหุบปาก และไปล็อกประตูบ้านตามที่เธอบอกซะ จิมก็ถามว่าทำไมซาวาน่าไม่ไปทำเอง พร้อมกับเดินมาหาซาวาน่าและถามว่าเธอกำลังมองอะไรอยู่ ซาวาน่าพยายามห้ามไม่ให้จิมมาดู แต่เธอก็ห้ามไม่ทัน แล้วจิมก็ถามซาวาน่าว่า คนบ้าที่ไหนมายืนอยู่ตรงนั้น ซาวาน่าก็ถามว่าจิมเห็นเหมือนกับที่เธอเห็นใช่ไหม จิมก็บอกว่าใช่ เขาเห็นคนแต่งตัวประหลาดประหลาดและมันก็มองมาที่เขา สาวนาก็บอกว่าจิมต้องจ้องมันอยู่อย่างนั้นห้ามมองไปที่อื่น จิมก็ถามว่านี่มันคือเรื่องอะไร สาวนาก็บอกว่าเธอก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เธอได้เล่าเรื่องคนแต่งตัวประหลาดนี้ให้พ่อฟัง พ่อก็เลยสั่งให้เธอทำแบบนี้ จิมก็ยิ่งงงเข้าไปกันใหญ่ สาวนาบอกให้จิมคอยดูมันไว้แล้วเดี๋ยวเธอจะลงไปล็อกประตูบ้านเอง แล้วสาวนาก็ไปปิดล็อกประตูและหน้าต่างทุกบานเมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วเธอก็ขึ้นมาหาจิมและถามจิมว่ามันยังอยู่ที่เดิมไหม จิมก็ตอบกลับไปว่ามันยังอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อสาวนาเดินมาดูมันกลับหายไปแล้วสาวนาก็ต่อว่าจิมว่าทำไมเขาไม่คอยดูมันไว้ตามที่เธอบอก ซึ่งจิมก็บอกว่าเขาก็ยังเห็นมันยืนอยู่ตรงนั้นไม่ขยับไปไหนเพราะเขาก็ยังดูมันอยู่ตลอดเวลาไม่ได้มองไปที่อื่นเลย สาวนาก็ยิ่งงงว่าทำไมเธอถึงมองไม่เห็นมัน จิมก็เลยบอกว่าอาจเป็นเพราะสาวนาไม่ได้อยู่ดูมันตลอดเธอก็เลยไม่เห็นมันแล้วแต่ในระหว่างที่สาวนากำลังงงอยู่นั้นเธอก็หันมาเจอมันอยู่ข้างหลังเธอสาวนาก็ตกใจและพยายามเรียกจิมให้หันมาดูแต่จิมก็หันมาดูไม่ได้เพราะเขาก็ต้องดูตัวที่อยู่ตรงนั้น จิมก็ถามสาวนาว่ามีอะไรเกิดขึ้นสาวนาก็บอกว่ามันมาอยู่ตรงนี้แล้วแล้วเธอก็ค่อยๆเดินอ้อมตัวไปข้างหลังมัน แต่มันก็มองตามเธอตลอด สาวนาก็พูดกับจิมว่าเธอจะลองปิดตามันดู แล้วสาวนาก็เอาสกอตเทปที่อยู่ใต้ลิ้นชักออกมาทำใจดีสู้เสือเอาสกอตเทปไปแปะตรงรูลูกตาของมัน จิมถามสาวนาว่าได้ผลไหม สาวนาก็บอกว่าเธอก็ยังไม่รู้เหมือนกันแล้วเธอก็หันหลังและจะโทรหาพ่อมันก็เลยจับตัวเธอทันทีสาวนาก็ตกใจและกรีดร้องออกมาจิมก็รีบหันไปดูแต่เขาก็ต้องหันมามองไอ้ตัวที่อยู่ตรงสนามหญ้าซึ่งสาวนาก็โดนมันจับกดลูกตาของเธอแต่จิมก็มาช่วยสาวนาไว้ได้ทันดึงมันออกมาจากสาวนาเมื่อสาวนาเริ่มตั้งตัวได้เธอก็รีบเข้าไปช่วยจิมฟัดกับไอ้ตัวนั้น สาวนากับจิมพยายามจะดึงหน้ากากของมันออกแต่มันก็ดิ้นหลุดออกมาได้และมายืนมองพวกเขาเหมือนเดิม ในตอนนั้นเองพ่อก็มาถึงบ้านพอดีซึ่งพ่อก็ไม่เห็นว่าไอ้ตัวนั้นมันอยู่ตรงไหนแต่พ่อก็พอจะเดาได้จากสายตาที่สาวนากับจิมมอง และพ่อก็เอากระจกไปไว้ตรงหน้าของมันเพื่อให้มันมองดูตัวเองซึ่งหลังจากนั้นเพียงไม่นานมันก็เริ่มมีอาการงุนงงแล้วก็ถูกดูดเข้าไปอยู่ในกระจก แล้วพ่อก็เอากระจกไปทุบทิ้งสาวนากับจิมก็เลยรอดปลอดภัยในที่สุด สาวนามาถามพ่อว่านี่มันคือเรื่องอะไร พ่อก็บอกว่าพ่อไม่รู้จะอธิบายเรื่องนี้ยังไง แต่พ่อเห็นมันครั้งแรกตอนที่พ่อเจอกับแม่ของลูก หลังจากนั้นมันก็ตามพ่อกับแม่มาตลอดพอพ่อมีลูกๆก็พยายามจะไม่สนใจพวกมันแต่ตอนนี้มันกลับมาตามสาวนากับจิมแทน ซึ่งทางเดียวที่จะหยุดไม่ให้มันทำอะไรเราได้ก็คือการจ้องไปที่มัน และวิธีจัดการกับมัน ก็คือการเอากระจกให้มันมองตัวเองอย่างที่พ่อทำไปเมื่อกี้นี้ แล้วจิมก็นึกขึ้นได้ว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งที่อยู่ตรงสนามหญ้าเขาก็เลยรีบวิ่งไปดู แต่มันกลับหายไปแล้วพ่อก็ถามว่ามันยังมีอีกตัวหนึ่งหรอ สวานาก็เลยบอกว่าพอจิมมามองมันด้วยเธอก็เลยไปล็อกประตูบ้านแต่พอเธอกลับมาดูอีกที มันก็มีตัวหนึ่งมาอยู่ในบ้านแล้วก็มีอีกตัวที่จิมมองอยู่ พ่อก็เลยบอกว่าเมื่อจิมมามองมันกับซาวาน่ามันก็เลยแยกเป็นสองตัวและในตอนที่ซาวาน่าไปปิดบ้านตัวนั้นก็เลยมาตามซาวาน่านั่นเอง จิมก็ถามพ่อว่าสรุปว่ามันยังเหลืออีกตัวหนึ่งอย่างนั้นเหรอและตอนนี้มันอยู่ที่ไหน ภาพก็ตัดมาให้ดูรอบๆบ้านว่าไอ้ตัวนั้นมันก็ยังไม่หายไปไหน และมันยังคอยวนเวียนอยู่แถวบ้านของครอบครัวนี้ และรอเวลาที่จะมาจัดการกับพวกเขา เรื่อง Don't Look Away ก็มีความคล้ายกันกับเรื่อง Other Side of the Box ที่ผมเคยทำไปแล้วซึ่งผมก็อยากจะรู้ว่าทุกคนคิดว่าเรื่องไหนมันหลอนกว่ากันช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับส่วนใครที่ยังไม่เคยดูก็สามารถคลิกที่มุมขวาบนนี้หรือจะคลิกลิงก์ใน description ข้างล่างก็ได้ แล้วทุกคนคิดเห็นยังไงกันบ้างกับเรื่อง Don't Look Away ช่วยคอมเมนต์บอกหน่อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง ENJOY SPOILER ด้วยนะครับ สวัสดีครับ